ดูสะอาดอะดูแบบไม่มีเศษ
เขารักษาความสะอาดดีอะค่ะ
ตอนทะเลเค็มเปล่าอ่ะ
ไม่ได้กินเลยว่ะพี่
ลองชิมดิ
ชิม
ชิม
เดี๋ยวเราตักมาให้เอาป่ะ
ไม่ได้เป็นไรไม่เป็นไรเกรงใจ ต้นเรียกพี่นัทมาเล่นหน่อยดิต้นเรียกพี่นัทมาหน่อย
คิดถึงพี่นัท
คิดถึงพี่นัทอ่ะ ต้นไปเรียกพี่นัทได้หน่อยสิ
รองเท้าลูก
นู่นไง
เท้าอยู่ไหน ไม่มีใครคิดจะลงเลยเหรอคะ เนี่ยเขาลงแล้ว รองเท้าต้นอยู่ไหน
พี่แบบไปลึกๆหน่อยป่ะ
ไม่
ฉันขอโทษ ลอง เฮ้ย ท้าทายศิลปินกันเถอะ
ทำไมไม่เอากล้องถ่ายรูปตัวเองกันนะคะ มาสัมภาษณ์ไหมเปิ้ล
พี่นัทยังอยู่ข้างบนอยู่เลยอ่ะยังถ่ายรูปอยู่เลยอ่ะ
มากล้องมา